มาเรื่องกาแฟจันทบูรณ์ที่ปลูกเสริมในสวนทุเรียนเพราะทุเรียนอนาคตอาจจะถูกลดบทบาทลงบ้างเพราะคู่แข่งเยอะขึ้น
อ่า
นะฮะเรื่องน้ำด้วยเลยด้วยฮะครับ
ตรงนั้นตรงนั้นก็อีกส่วนแต่อีกส่วนผมห่วงเรื่องน้ำภัยแล้ง
อ่า เรื่องน้ำครับเรื่องภัยแล้งฮะ
โชคดีสามสี่ปีย้อนหลังไปเนี่ยฝนดี
ครับ อืม
ไม่มีปัญหาแต่ถ้าฝนกลับมาเหมือนห้าเก้าหกศูนย์ที่มันแล้ง
อ่า <laughs> ครับ
แล้วทุเรียนเพิ่มขึ้นอีกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ขาดน้ำไม่ได้ด้วยทุเรียนเนี่ย
ทุเรียนเพิ่มขึ้นอีกเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะห้าปีเนี่ยห้าปีเนี่ยที่ว่าล้มยางปลูกทุเรียน
เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับใช่ครับ อืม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 
แล้วจะเอาน้ำที่ไหนรดทุเรียน
ครับ
บอกว่าหวังพึ่งเขื่อนอ่าง
อืม
เขาทำเพื่ออุตสาหกรรมครับ
เพื่ออุตสาหกรรมของเขา
ไอ้นั่นเขาแสนล้าน
โอเคฮะ
ไอ้ทุเรียนหมื่นล้านเนี่ยเขาไม่มองหรอก
เหมือนละ แน่นอนแล้วฮะครับ
หมายถึงว่าในภาครัฐ
ครับ
เพราะว่า น้ำเนี่ยเป็นปัจจัยหลักของการเกษตร
ครับ
ผมถึงต้องทำเขื่อนกักน้ำไว้ห้าหกเขื่อนเนี่ย
ทำห้าหกเขื่อนที่ทำเขื่อนกักน้ำไว้เป็นฝายแมวนะครับตรงนี้นะ
เป็นฝายแมว เป็นฝายแมว ให้เป็นแหล่งต้นน้ำให้ชุ่มชื้นเพื่อให้สัตว์ป่าแม้แต่ช้างนะเยอะนะแถวนี้
เอ อ อ่าใช่ครับ
ให้ช้างเขาได้อาศัยกินไม่ต้องออกไปรบกวนชาวบ้าน
ครับ ถูกต้องฮะทั้งทั้งอำเภอแกลงกับจัน
ถ้าหน้าแล้งเขาไม่มีน้ำเขาก็จะเดินไปหากินน้ำในสวนคนอื่น
ครับ ในส่วนคนอื่นเขาช้างนะฮะครับ
แล้วที่นี่ผมก็ชวน
ฮะ
คนปลูกกล้วยไว้ห้าหกพันกอ อยู่ในบ่อมะเดื่อหมู่สิบเอ็ดข้างล่างใช่
อ่าที่ที่ออกข่าวไปนะว่าปลูกกล้วยเลี้ยงช้างเชิญพรรคพวกนะครับตรงนี้
แล้วก็ทางทาง ทางคลองครกสองจุดจุดละสองสามพันกอ
อ่า อ่า ครับ
ก็ถือว่าช่วยสร้างแหล่งอาหารให้เขา
เป็นน้ำว้าโดยเฉพาะ
น้ำว้าโดยเฉพาะเลยเพราะว่าเขาจะชอบน้ำว้ามันฉ่ำน้ำดี
น้ำว้านะครับตรงนี้ มันฉ่ำน้ำดีฮะครับ
เขากินแล้วมันจะไม่หิวน้ำ
ปลูกน้ำว้าเลี้ยงช้างนะครับอาจารย์เป็นแกนนำอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่าอ่า ใช่แต่ตรงนี้ก็มอบให้เป็นสมบัติทรัพย์ของแผ่นดิน
อ่า ครับ
ถวายในหลวงถวาย
ครับ
จากเราเราก็จบเกษตรศาสตร์มา
ฮะ
อ่าก็คือ จากภาษีประชาชนด้วย
ครับ
เพราะสมัยก่อนเรียนแทบจะไม่ได้เสียตังค์หน่วยสิบแปดบาทหน่วยยี่สิบบาทหรืออะไรแหละ
<laughs> ครับบอกเกษตรสมัยก่อนเป็นยังไงครับ
มี อ่าครับผมก็เลยเราเราสำนึกเสมอว่าเมื่อเราพออยู่พอกินพอเพียง
ฮะ อืมอืม
เราต้องคืนความรู้
คืนแล้ว ครับ
คืนคืนประสบการณ์คืนแนวคิด
คืนความรู้คืนประสบการณ์เงินทองที่เราพอมีอยู่
คืนแนวคิด
คืนแนวคิด
คือผมจะคิดล่วงหน้าเสมอ
อืม ครับ
อย่างเช่นทุเรียนเนี่ยดีๆมาสี่ห้าปี
อ่ะ
แต่ถ้ามันแล้งขึ้นมา
โอ้โห
แล้งปีแรกยังพอแต่ถ้าแล้งปีที่สองน้ำไม่เต็มอ่าง
โอ้โหปีที่สองเนี่ย ครับ
แล้วจะเอาน้ำที่ไหนบอกเจาะบาดาล
อืม
แต่ไม่มีใครทำธนาคารน้ำใต้ดินเลยยกเว้นผม ผมทำธนาคารน้ำใต้ดินไว้ทุกจุดที่ผมมีที่ดิน
เออ เอาง่ายๆอาจารย์ทำยังไง
ก็คือต้องขุดให้ทะลุชั้นดินดานก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปด เมตรเนี่ยมันจะมีชั้นดินดาน
ติตีว่าแปดเม็ดนะ
น้ำจะไม่ซึมผ่านตรงนี้
โอเค
แต่ถ้าเรา ทะลุเข้าไปอีกสักแปดให้มันได้สักสิบเมตรเนี่ย
ครับ
มันจะถึงชั้นหินผุหินกาบ
อืม
แต่เนี้ยน้ำเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม
อ่า
ก็เหมือนกับหลังบ้านผมเนี่ยผมขุดลึกสิบสี่เมตรเนี่ย
เออ ครับ
ตลอดหน้าฝน สามสี่ เดือนเนี่ยน้ำจะไม่เต็มสระผมเลย
เออฮะ
จะมาเต็มตอนท้ายๆ
ตอนท้ายๆเหรอ
แต่ว่าตอนเนี้ยในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรอ่ะ
อืม
ใครเจาะตรงไหนสามวาก็ออกน้ำ
อ่า
และน้ำผมสูบไม่แห้ง เพราะน้ำที่มาไหลลงไปใต้ดินใต้ดินใต้ดินเนี่ยเขาอิ่มจนจน
เออ เขาอิ่มจนเต็มที่แล้วนะอาจารย์
เออจนเออเต็มที่แล้วเราสูบไม่แห้ง อย่างมากก็ยุบไปเมตรเดียว
อื
เพราะสระผมมันสองไร่
ม เขาเรียกน้ำใต้ทำ
ธนาคารน้ำใต้ดิน
ธนาคารน้ำใต้ดินแบบยั่งยืนจริงๆ
ครับถ้าเป็นไปได้ต้องเตรียมการนะประเทศไทยนะมันมีแปลงคือผมได้ไอเดียจากหลวงพ่อที่ว่าอยู่ทางทางทางนู้นทาง
ให้ ครับอ่า ครับ
ขานุ
ขานุวรลักษณ์
ทางหำแหที่ท่านทำจากเคยเป็นที่แห้งแล้ง
ครับ ฮะ
ก็ให้ทุกบ้านเจาะ ให้ลึกเอาน้ำจากฝนเนี่ย
ครับ อืม
ลงลงไปใต้ดินใต้ดิน
ครับ
สุดท้ายหมู่บ้านก็ไม่แล้งแล้วไม่มีภัยแล้ง
อืม แนวคิดในการกระทำของหลวงพ่อผู้นำนะฮะที่ขานุวรลักษณ์ครับ
ผู้นำครับ
อาจารย์เอามาใช้เป็นจริงๆนะอย่างนั้นจริงๆครับ
คือ คนเราอ่ะ อย่าอย่าอย่าปิดรับความรู้ครับ
อ่า
เหมือนแก้วต้องไม่เต็มน้ำอย่าคิดว่ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วแต่อาจจะยังโง่อยู่
ต้องไม่เต็มน้ำ ครับ เพราะกับในสภาวะโลกร้อนเนี่ยทำให้อากาศแปรปรวนเรื่องน้ำในประเทศไทย
ครับ
มันจำเป็นมากๆแล้วต้องบริหารจัดการน้ำให้
ฉะนั้น ต้อง อบจอบต
อ่าอบจอบต
แต่ละจังหวัดแต่ละตำบลเนี่ยควรจะแบ่งงบ
ครับ เออ
ในการที่จะเก็บน้ำใต้ดิน
อ่า
ก็คือทำสระให้ลึกไม่ต้องใหญ่
ครับ
น้ำมาให้มันไหลรวมลงไป
อ่า
ลึกๆ
อ่า
ต่าง เยอะๆเนี่ย
ครับ
มันจะเก็บไปเยอะต่อไปเรา
ที่จริงเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
เพราะน้ำไหลท่วมกรุงเทพ
อืม
ทำไมอ่ะ
อืม
ทำไมไม่ลงใต้ดินซะ
เออให้มันลงใต้ดินล่ะ
ครับ
และไม่ต้องแก้ปัญหาเรื่องภัยน้ำ
ใช่
ไม่ต้องสร้างเขื่อนใหญ่ๆไม่จำเป็นจริงไหมฮะไม่ต้องเลยฮะ
ใช่ไม่ลงทุนมากมายเลย
ครับใช่ฮะงบไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล
อย่างคลองตื้นๆเนี่ย
เออ
ขุดสักมุมใดมุมหนึ่ง
อ่ะ
แล้วเอาคันล้อมไว้บนแล้วให้น้ำมันวนลงไปตะกอนเลนจะได้ไหลผ่าน
อ่า
แล้วมันก็จะซึมลึกซึมลึกซึมลึก
โอเค ครับ
ก็จะเป็นแหล่งน้ำของตำบล
เออ
ก็คือเอาในในพื้นที่คลองแหละไม่ต้องเวนคืนคลองตรงไหนที่กว้างๆแต่มันตื้นอ่ะ
ไม่ต้องเป็นคืนด้วย เออ
ขุดเอาดินไปพอกไว้เหนือน้ำให้มันไม่ให้น้ำบ่านะ
อาจารย์บุญแนะนำ
ให้ให้น้ำมันล้นให้น้ำมันผ่านไปทางอื่นแล้วมันค่อยไหลย้อนเข้าลงใต้ดินเนี่ย
ง่ายๆนี่นะครับ เออ เข้าลงใต้ดินเลย
มันก็จะมีน้ำใช้กันทั้งปี
ครับ
เนี่ยต้องเตรียมการล่วงหน้าครับเพราะภาวะโลกร้อนเราเอาสี่เอาห้าไม่ได้
ใช่ครับเรื่องนี้แหมถ้าผู้นำท้องถิ่นทั้งหลาย
ยิ่งได้ข่าวปีหกหกจะแล้งด้วยเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิปีหน้านี่จะแล้งด้วยนะครับ
เราต้องคิดล่วงหน้าครับ
ครับ
เพราะว่าผมเด็กวัดไง
ฮะ
ผมเด็กวัดเก่า
เด็กวัดเก่านะ
เออเพราะว่าต้องคิดล่วงหน้าเย็นนี้จะกินอะไรหรือไม่ได้กิน
จะกินอะไรใช่ครับ
พูดเล่นนะฮะหมายความว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
ครับ อ่าอ่า
จากคนที่มาจากศูนย์
ครับ
แต่มีทุกอย่างพร้อมก็เลยว่าอาจจะไม่ได้เป็นร้อยล้านพันล้านคนอื่นแต่เราพอเพียงเราก็เลยอยากแบ่งปันวิธีคิด
ทุก คืออาจารย์อาจารย์บุญหลังจะจบเกษตรแล้วนะครับเอาวิชาต่างๆโดยเฉพาะศาสตร์พระราชาด้วยทฤษฎี
แบ่งปันแนวทาง ใช่
มาประยุกต์ใช้กับงานธุรกิจเนี่ยนะครับ
นั่นแหละครับศาสตร์พระราชาแหละสุดยอดที่สุดในด้านการรักษาหน้าดิน
สุดยอดที่สุดแล้วนะครับตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกาแฟ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทุเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดิน
ครับ
ไม่จะเป็นเรื่องของธาตุอาหารพืชหลักๆอาจารย์อยู่ตรงนี้มาหลายทศวรรษครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เป็นนักปราชญ์
ครับ หลายสามสิบกว่าปี
ที่ที่เข้าใจเรื่องธาตุอาหารพืชเรื่องดินเรื่องพืชเรื่องโรคต่างๆตรงนี้นะครับ
และไปมาทั่วทั่วประเทศ ไปอยู่กำแพงเพชรไปอยู่แม่สอดไปอยู่เชียงใหม่
อ่า แม่สอด ครับ อืม
วนไปวนมาสุดท้ายก็กลับมาจันทร์เหมือนเดิมไปอยู่ตราดมาก่อน เพราะนั้นก็ได้เห็นวิธีคิดเห็น
<laughs> ครับ
แนวทางของแต่ละที่
แต่ละที่
ครูพักรักจำครับ
อ่าครบ
ตำรามีแค่เราเรียนรู้แต่วิธีคิดสำคัญกว่า
ครับ
จินตนาการสำคัญกว่า
จินตนาการวิธีคิดสำคัญกว่าในเรื่องทำเกษตรยั่งยืนอ่าอย่างนี้แหละครับ
ความรู้เรียนทันกันได้ใช่ แล้วที่นี่
วันนี้
ก็เลยเป็นป่ากาแฟ
ครับ
ไปก่อนเดี๋ยวเนี่ยต้นปอเทืองกำลังขึ้น
ปลูกปลอเทืองไว้ด้วยปรับปรุงดินด้วยนะครับตรงนี้ฮะ
อ่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเหลืองอลามหลังนั้นก็จะเป็น
ครับ อ่า
ทานตะวัน
ทานตะวันก็จะลงมาให้บานสะพรั่งเลย
แซมเพื่อจะเป็นพืชพี่เลี้ยงพืชพี่เลี้ยงให้กับให้กับกาแฟ
กาแฟ
แล้วก็เดี๋ยวรอ ลิ้นฟ้าหรือว่าเพกา
ไอ้เพกานี่น่าสนใจมากนะครับพืชตัวนี้นะฮะ
ก็จะปลูก เพื่อจะปลูกเพื่อจะเป็นร่มเงาให้กาแฟแต่ว่าเป็นค้างพลูของผม
ครับ เป็นค้างพลูเป็นค้างพลู
เป็นค้างพริกไทยเป็นค้างดีปลี
พระเพกานะฮะ
ครับมันโตไวครับหกเจ็ดเดือนก็โตเบ้อเลยละ
มันโตไว พืชตัวนี้นะฮะ
ใช่แล้วถ้าสิบกว่าปีไปแล้วเนี่ยแก่นไม้เป็นไม้ที่ใช้ใช้ไม้ได้
เออ ไม้เป็นแก่น แล้วก็ฝักของมันนี่เป็นไงฮะ
เป็นยา
เป็นยานะฮะมันเป็นความขมนะฮะซึ่งคนอีสานชอบทานมาก
ครับผม ในลดไข้ช่วยลดไข้สารขมช่วยลดไข้
ลดค่ายลดค่ายตรงนี้และเป็นเป็นเป็นค้างให้กับพลูเออ
เหมือนแค แคนาก็ดี
แคนา
แคนาเนี่ยเป็นยาตั้งแต่รากยันทั้งดอกเลย
แคนานี่นะอาจารย์นะ
แคนาเนี่ยยา
ครับที่นี่แหละฮะสามสิบห้าไร่นี่แหละครับ
ก็จะปลูกทุกอย่างเลยฮะ
จะเป็นแหล่งเรียนรู้ตัวนี้แล้วส่วนเรื่องการใช้พลังงานทดแทน
คืนคืนให้แผ่นดิน
อาจารย์เป็นไงจะมีโซลาร์เซลล์เข้ามาด้วย
ตั้งตั้งแท่นเพื่อจะตั้งโซลาร์เซลล์ขึ้นไปแปดเมตรฮะหมุน
ฮะแปดเมตรนะครับโอเคครับ
เพราะที่นี่ลมดีจะปั่นลมเพราะลมบกลมทะเลมีทั้งวันทั้งคืน
อ่า
จะปั่นไฟสำรองถ้ากลางคืนจะใช้เราก็มีแบตสำรองไว้ถ้าบังเอิญลมไม่มี
ครับ
แต่กลางวันโซลาร์เซลล์สักสิบแผ่น
อ่า
ชาร์จไปด้วยเติมในแบตไปด้วยก็นั้นตรงนี้จะเป็นพลังงานสะอาดไม่จำเป็นต้องไปใช้
<laughs> ครับ ถูกต้องเลยฮะ
ไปแย่งพลังงานไฟฟ้าจากคนอื่นไม่ต้องใช้น้ำมัน
ถูกต้องฮะไม่ต้องใช้น้ำมันครับดังนั้นนะฮะสอดรับกับที่รัฐบาลเขาประกาศเนี่ย
ครับผม
บี ซี จี โมเดลนี่แหละครับอยู่ที่นี่โดยตรงโดยตรงฮะ
ก็จะได้เป็นแหล่งเรียนรู้ไงฮะใครก็จะได้มาดูงานได้จะมาเอาไอเดียมาแนวคิดปลูกต้นลิ้นฟ้าเพกา
ใช่ครับใช่ครับ อ่า ครับ อ่า
เป็นค้างพลูพลูก็เก็บขายได้ทุกเดือน
อ่า ครับ ครับ
ท่านปลูกก็เยอะก็เก็บมันทุกวันเลยแหละขายทุกวัน
แล้วที่นี่จะใครจะมาชิมกาแฟสดๆฮะ
ได้เลย ในดงกาแฟด้วย
อาราบิก้าลูกผสมในดงกาแฟครับ
นี่ที่พื้นที่ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเขตเขาชะเมาครับ
มา เขาชะเมาฮะ
ห่างจากมอเตอร์เวย์ประมาณสักแปดสิบกิโลเอง
โอ้โหใกล้ๆเขาชะเมาวันนี้โอ้
ไม่ได้ไกลเลยครับจากบ้านบึงประมาณหกสิบโล
ครับแล้ววันนี้ลมเย็นจริงๆครับบนนี้นะฮะและดิน
ลมจะพัดตลอดเวลา
พัดตลอดครับแล้วก็
และถ้าช่วงค่ำเนี่ยอุณหภูมิยี่สิบกว่าๆเองนะ
ช่วงค่ำ ยี่สิบกว่า
ถ้าเช้ามายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ย
เขาชะเมานะครับวันนี้นะฮะ
ครับถ้าฝนตกจะมีหมอกไอน้ำขึ้นเต็มหมดเลย
ครับ <laughs> ก็เขาชะเมาจะมีน้ำตกอยู่จริงไหมอาจารย์
อ่าใช่
เออเนี่ยนี่อากาศเย็นมากนะฮะตรงนี้
ที่ใดมีต้นไม้ที่นั่นจะมีน้ำและที่ใดมีที่สูงไอดินจะขึ้นมาแล้วถ้าเรา
จะ มีน้ำ ไอดินจะขึ้นมา
ถ้าเราห่มดิน
ครับ อืมหมดิน
มันก็จะทำให้ความชุ่มชื้นไม่หายแต่ผมที่เห็นเกวียนเนี่ยเพราะว่าต้องต้องเคลียร์ตอยางบ้างอะไรบ้างแล้วก็
หมดิน ครับ ฮะ
ต่อไปก็จะหาหญ้า หญ้ามาลง
หาหญ้า หาหญ้าลง
หญ้ามาลงแต่ให้ให้เป็นหญ้ามาเล
หญ้ามาคลุมดินครับ หญ้ามาเลยนะฮะ
หญ้าหญ้าประมาณว่าหญ้าที่มันมันไม่สูงอ่ะ
ครับ
เอาไว้สร้างปุ๋ยให้ดิน
หญ้าสร้างปุ๋ยแล้วก็คลุมดินด้วยนะฮะใช่ครับ
หญ้าไม่ได้แย่งปุ๋ยนะให้จะเข้าใจกันใหม่
อ่า
ไม่ใช่ข้าวโพดไม่ใช่มันสำปะหลังไม่ใช่ขอบเดียวกันถ้าเพื่อนพืชยืนต้นพืชอยู่นานๆเนี่ยหญ้าจะเป็นตัวซับเก็บหน้าดินและให้
<laughs> ครับ ตัวซับเก็บหน้าดิน
ให้จุลินทรีย์ให้ไมคอไรซ่าให้
อ่าไมโครเลซ่าจะทำงานเออ
เชื้อดีๆอยู่ ให้ไส้เดือนอยู่ได้
ไส้เดือนอยู่ได้เห็นไหมครับ
ครับในฐานะที่จบปัตตภี
แน่นอน
ก็นั่นแหละเดินตามพ่อหลวงนั่นแหละก็ตามปัตตภี
เพราะฉะนั้นอดีตนี่เป็นสวนยางนะครับที่แห่งนี้สามห้าไร่เป็นสวนยางแต่สวนยางที่เจ้าของเขาแบบว่า
หมดอายุแล้วยี่สิบปีแล้ว
หมดอายุแล้วนะฮะอาจารย์ก็เลยมาพัฒนาใหม่นะฮะให้เป็นศูนย์เรียนรู้ของศาสตร์พระราชานั่นเอง
ครับ และอย่างยางมันไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์ด้วยตรงนี้นะครับ
ก็เลยเอาพืชผสมผสาน
ใช่ครับอาจารย์โอเค
พืชป่าสมุนไพร
ครับผม
ต่อไปก็เมื่อมีร่มเงาก็เลี้ยวหอม
ครับหอม
กระวาน
กระวานด้วยนะฮะ
สารพัดจะมีหมดเลยข่าตะไคร้มีหมดเลยในนี้
ครับจะมีหมดที่นี่ สมุนไพรเอ่ยต่างๆเอ่ยทุกอย่างจะพร้อมหมด
พริก ตอนนี้ตอนนี้ มะเขือพวงใบเบลอเห็นไหม
มะเขือพวงนี่ก็จำเป็นนะ
เนี่ยเนี่ยมะเขือพวงเกิดเองเกิดเองของที่ง่ายๆโลละสามสิบบาทเขามารับถึงที่
มะเขือพวงครับ เกิดเอง อืม สามสิบบาทถึงที่แล้วมะเขือพวงเวลานี้ครับ
อย่าไปดูถูกเงินสิบครับหลายสิบก็เป็นร้อยหลายร้อยก็เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน
<laughs> อาจารย์ที่นี่แห่งนี้จะมีรีสอร์ทด้วยนะครับ
เอ่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรใครอยากมาพักมากางเต็นท์เอาเต็นท์มาเอง
ใช่ไหม เชิงเกษตร อาจารย์มาเอง
ครับ
ครับ
หัวละยี่สิบบาท ค่าน้ำค่าไฟ
<laughs> โอเคกระน้ำกาไฟ
อะไรประมาณนั้นพูดไว้ก่อนนะฮะไม่รู้ว่าเด็กๆเขาจะทำยังไงเป็นเรื่องของเด็กๆเขารุ่นลูกรุ่นหลาน
จะ อีกกี่ปีจะเกิดขึ้นตรงนี้นะขณะเตรียมปรับที่ต่างๆแล้วนะฮะตรงนี้นะ
ก็ไปเรื่อยๆครับ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำค่อยๆเติม
ชาติละคำโอเค ครับ
มันก็จะค่อยๆเต็มไปเอง
นี่แหละฮะบทบาทของอาจารย์บุญบางเขนนะศิษย์เก่าบางเขนครับครับที่นี่อาจารย์ฮะตอนนี้คนก็ได้เห็นวาดฝันของอาจารย์แล้วสามสิบห้าไร่ดินแดนแห่งนี้นะฮะจะเป็นดินแดนแห่งการเรียนรู้ด้านเกษตรยั่งยืนด้านพลังงานยั่งยืนโอ้อย่างนี้แล้วจะติดต่ออาจารย์ยังไงล่ะนี่ไงฮะครับ
ครับดูดู ก็ในเพจบุญบางเขนก็ได้ฮะ
ครับ
ในเขตบุญบางเขนยูทูบ
บุญบางเขนในเพจนี้ครับโอเคนะ
อะไรพวกนี้ฮะ หรือ
ฮะโทรศัพท์ครับอาจารย์
ศูนย์เก้าสี่
ครับ
หกสองแปดห้าห้าห้า
ครับอาจารย์บุญกำลังเนรมิตดินแดนแห่งนี้นะฮะสามสิบห้าไร่ครับ
ให้เป็นสวรรค์ฮะให้เป็นสวรรค์
ให้เป็นสวรรค์แหล่งเรียนรู้ด้านเกษตรยั่งยืนจริงๆ
เพราะว่าสูงสุดก็ต้องกลับมาสู่สามัญ
ครับเมื่อสู่สามัญแน่นอนแล้วครับตรงนี้นะ
เพราะนั้นคนกับป่าป่ากับคนอยู่ด้วยกันได้โดยโดยเราจะปลูกพลูในต้นไม้ทุกต้น
โอเค ครับ
แต่ว่าเรื่องสัตว์จะไม่ไม่อยากยุ่งชีวิตเขา
<laughs> โอเคนะครับครับ
ก็เลย ค่อยมาดูครับค่อยมาดู
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ